สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวค่ะ และวันนี้นะคะเราอัดเทปในช่วงเทศกาลกินเจค่ะ เราได้โจทย์มาค่ะจากคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะ ว่าอยากจะให้แนะนำอาหารเจเนี่ยที่รู้ แตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปแล้วก็ มีความเป็นฝรั่งหน่อยๆนะคะ วันนี้เราภูมิใจนำเสนอค่ะสเต็กปลาแซลมอนเจค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะ มาดูส่วนผสมของสเต็กแซลมอนเจกันนะคะ เริ่มจากตัวแซลมอนเจเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมหน้าตานี่จำลองซะเกือบเหมือนเลยนะคะ จริงๆแล้วมันทำจากโปรตีนเกษตรแผ่นใหญ่เนี่ยแหละค่ะ และไอ้สีดำๆที่เห็นเหมือนหนังปลาแซลมอนเนี่ยทำจากสาหร่ายนะคะ อันนี้สามารถหาซื้อแบบแช่แข็งได้นะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่ดีหน่อยเนาะ ไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะก็ อันนี้เขาหน้าซองเขาจะเขียนเลยว่าเป็นแซลมอนเจค่ะ ส่วนผสมต่อมาค่ะ เป็นมาการีนนะคะสำหรับไว้ย่างแซลมอนเจเนี่ยนะคะ แล้วก็ส่วนต่อมาเป็นส่วนของซอสที่จะเอามาราดแซลมอนนะคะ เชฟเลือกเป็นน้ำมันมะกอกค่ะพริกไทยเกลือค่ะ อันนี้เป็นซอสเห็ดหอมนะคะ หรือว่าน้ำมันหอยเจนะคะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็เห็ดแชมปิญองค่ะ หรือว่าเห็ดกระดุมเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นผักที่เอามาแกล้มกับสเต็กก็คือวันนี้เลือกเป็นผักโขมลวกสุกแล้วก็บีบน้ำออกนะคะสำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv เดี๋ยวเราไปทำสเต็กแซลมอนเจกันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการย่างแซลมอนกันนะคะ เริ่มจากเราตั้งกระทะย่างนะคะให้ร้อนค่ะ ใส่มาการีนลงไปเล็กน้อยนะคะ พอไม่ให้แซลมอนเจเขาติดกระทะ โอเค แล้วเราก็เอาแซลมอนเจนะคะ ลงไปย่างค่ะ ก็ทำเหมือนย่างสเต็กหมูสเต็กไก่ทั่วไปนะคะคุณผู้ชม แค่เปลี่ยนเป็นตัวหมี่กึงเนี่ยนะคะ ก็เป็นเจ แล้วก็รอบนี้เนี่ยคงหาซื้อลำบากหน่อยนะคะสำหรับ คนที่จะซื้ออาหารเจตามทั่วไป อันนี้ต้องทำเองคุณผู้ชม แล้วก็ง่ายง่ายมากอะ่ะ แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ไม่ได้หายากนะคะ ยกเว้นตัวแซลมอนเจ แวะซูเปอร์มาร์เก็ตดีๆก็หาซื้อหน่อย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะทำการย่างนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ จนกระทั่ง ตัว สเต็กแซลมอนเจเนี่ยเขามีกลิ่นหอมของโปรตีนเกษตรออกมานะคะ เดี๋ยวเราระหว่างที่เราทำการย่างเนี่ยค่ะ เราจะทำการผัด ผักโขมไปด้วยค่ะ ระหว่างที่เราย่างแซลมอนด้านหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเราจะผัดผักโขมแล้วก็ทำตัวซอสราดสเต็กไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาค่ะ เริ่มจากเราตั้งกระทะนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ นำผักโขมนะคะ ลงไปผัดค่ะกับน้ำมันมะกอกนะคะ ปรุงรสเล็กน้อยนะคะด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ สำหรับการทำผักโขมสำหรับ ประกอบสเต็กแค่นี้เลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตัวผักโขมเองเนี่ยมีความมันแล้วก็มีกลิ่นในตัวอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยอุดมไปด้วยธาตุอาหารพวกแร่เหล็กอะไรต่างๆเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วก็มีรสอร่อยในตัวค่ะ ชื่อผักโขมนะคะไม่ใช่ผักขมนะคะไม่ขมเลยคุณผู้ชม ลองซื้อมารับประทานดูแบบแช่แข็งก็มีนะคะแล้วก็แบบที่เป็นสดนะคะคุณผู้ชมก็เอามาลวก โอเคค่ะแค่นี้เลยค่ะแล้วเราก็ตักพักไว้นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำการทำซอสราดสเต็กกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการผัดซอสสำหรับราดสเต็กกันนะคะคุณผู้ชมเริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนนะคะปรับเป็นไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ อันนี้ถ้าคือคุณผู้ชมเป็นคนทานมังสวิรัตินะคะทานหอมกระเทียมได้ค่ะขั้นตอนนี้เอาหอมหรือกระเทียมลงไปผัดนะคะแต่เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงกินเจนะหอมกระเทียมเป็นของต้องห้ามค่ะเชฟก็จะไม่ใส่นะคะ จะทำการผัดเห็ดกับ น้ำมันนะคะ แล้วก็เติม น้ำมันหอยเจลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าช่วยเล็กน้อยนะคะ เวลามันกระเด็นนะคะ ปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลือง พริกไทยค่ะ เคี่ยวพอข้นเหนียวนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาจัดจานสเต็กกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราจะทำการจัดจานสเต็กแซลมอนเจกันนะคะเริ่มจากเราเอาผักโขมที่เราผัดกับเกลือแล้วก็พริกไทยอะค่ะ เป็นฐานให้กับตัวแซลมอนนะคะ จากนั้นค่ะเอาแซลมอนที่ย่างแล้วนะคะ ตกแต่งลงไปค่ะ คุณผู้ชมก็เอาซอสนะคะที่ผัดนะคะ ราดลงไปนะคะ บนสเต็ก ค่ะ สีจะยังไม่สวยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าทุกอย่างออกจากสีโทนเข้มหมดนะคะเราใช้ผักไฮโดรโปนิกค่ะแต่งในการช่วยทำให้สีของจานสเต็กนะคะดูสดใสขึ้นนะคะ อันนี้คุณผู้ชมก็เลือกได้ตามจินตนาการนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสเต็กแซลมอนเจค่ะสำหรับเทศกาลกินเจปีนี้นะคะอาหารฝรั่งก็ทำเจได้ค่ะสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ